สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1144 ปีศาจจากแดนเนรเทศนั้นเมื่อรุกรานเข้ามาในภูมิภาคเบื้องล่างแล้วทัพหน้าของพวกมันแต่ละเผ่าก็จะหาสถานที่เพื่อลงหลักปักฐานยึดเป็นฐานที่มั่น และในพื้นที่พวกมันยึดครองก็จะมีแต่เผ่าของพวกมันมารวมตัวอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ เช่นเดียวกันกับเมืองเหรินโม่เชิงของเผ่าปีศาจมนุษย์กว่าครึ่งของเผ่าปีศาจมนุษย์ได้ลงหลักปักฐานอยู่ในเมืองรวมถึงขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างสามวังหกตำหนักก็ได้ตั้งรกรากขึ้นที่นี้ เช่นเดียวกันกับเผ่าปีศาจสุกร สถานที่เผ่าปีศาจสุกรเลือกจะลงหลักปักฐานก็เป็นหุบเขาอันกว้างใหญ่ไพศาลมีแนวเทือกเขาทอดยาวเป็นอาณาเขตกั้นแบ่งและเผ่าย่อยของปีศาจสุกรที่แข็งแกร่งที่สุดก็ตั้งฐานที่มั่นอยู่ในหุบเขานี้เช่นกัน และเผ่าปีศาจสุกรสามเผ่าย่อยที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้แก่เผ่าปีศาจสุกรทมิฬเผ่าปีศาจสุกรสายฟ้าและเผ่าปีศาจสุกรสีชาติ เผ่าปีศาจสุกรทมิฬนั้นมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องต่อสู้ระยะประชิดรูปร่างของพวกมันจึงบึกบึนแลดูแข็งแกร่งน้อยนักที่จะอ้วนพุงโลตามธรรมชาติของหมู ส่วนปีศาจสุกรสายฟ้า แม้ไม่ใช่ผู้ฝึกเต๋าหากแต่ด้วยพรสวรรค์แต่กำเนิดอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้พวกมันมีความสามารถในการชักนำสายฟ้าลงมาเพื่อช่วยเหลือยามต่อสู้ ส่วนเผ่าปีศาจสุกรสีชาตินั้นกลับมีกลวิธีปลดปล่อยพลังคลั่งยามเมื่อใช้ความสามารถคุ้มคลั่งทั่วร่างของมันจะขยายใหญ่เนื้อตัวจะกลายเป็นสีแดงฉานพลังอำนาจดูร้ายเกรี้ยวกราดเป็นที่สุด และวันนี้ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าปีศาจสุกรทั้งสามเผ่ายังเป็นหัวหน้าของเผ่าสุกรย่อยทั้งสามก็ได้มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ฟุบฟุบฟุบ เสียงแหวกฝ่าสายลมอรุณแรงดังขึ้นทำลายความสงบของเผ่าปีศาจสุกร จากสามทิศทางปรากฏร่างปีศาจสุกรและดูแตกต่างกันสามตนพุ่งลัดฟ้ามาฉับไวแต่ละตนเหินมาด้วยความเร็วสูงล้ำจนร่างของพวกมันแลดูพร่าเลือนเสมือนภูตผี เมื่อพวกมันเหินข้ามฟ้ามาจุดหมายของพวกมันก็คือจัตุรัสกลางอันเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเผ่าปีศาจสุกร บริเวณจัตุรัสกลางมีพื้นที่ยกสูงและคล้ายแท่นบูชาตั้งอยู่ ในบรรดาเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหลายแต่ละเผ่าล้วนมีความเชื่อและความศรัทธาแตกต่างกันออกไปยกเว้นก็แต่เผ่าปีศาจมนุษย์ ความเชื่อและความศรัทธาของมันปกติแล้วจะเป็นตัวบรรพบุรุษของพวกมันเอง ทำให้เผ่าปีศาจที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายไม่ว่าพวกมันจะย้ายรกรากไปตั้งถิ่นฐานที่ใดพวกมันก็จะจัดสร้างแท่นบูชารวมถึงสร้างรูปปั้นบรรพชนของพวกมันเอาไว้ แท่นบูชาของเผ่าปีศาจสุกรก็มีขนาดใหญ่โตนักตรงกลางยังปรากฏรูปปั้นมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ รูปปั้นมหึมาที่ตั้งตระหง่านนั้นลักษณะแลคล้ายมนุษย์มือข้างหนึ่งของมันคอนตรีศูนย์เฉียงลงข้างตัวไว้อย่างองอาจอีกมือนั้นใช้สองนิ้วชี้กลางจี้ขึ้นฟ้าราวกับจะประกาศศักดาว่าจะใช้ตรีศูนย์ในมือสยบโลกล่า มองไปยังศีรษะของรูปปั้นอันเขื่องปรากฏเป็นหัวสุกรเป็นได้ชัดว่ามันคือปีศาจสุกร และมันยังเป็นบรรพบุรุษของเผ่าปีศาจสุกรจุดศูนย์รวมความศรัทธาของเผ่าปีศาจสุกรทั้งหลาย ฟุบฟุบฟุบ เสียงแหวกอากาศแว่วมาจากไกลๆสามสำเนียงพริบตาก็ปรากฏร่างสามร่างเหินลอยอยู่เหนือแท่นบูชา ร่างหนึ่งค่อนข้างท้วมหากแต่สูงใหญ่เพียงมันลอยร่างอยู่เฉยๆก็ให้ความรู้สึกประหนึ่งหอคอยเหล็กและดูน่าเกรงขามมากบารมีทำให้ผู้ที่แลมองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสมือนถูกสะกดข่ม และมันก็คือปีศาจสุกรทมิฬ ยังเป็นผู้นำของเผ่าปีศาจสุกรทมิฬ แน่นอนว่าในฐานะผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทมิฬร่างท้วมสูงใหญ่ของมันนั้นมองไปที่ใดก็เห็นแต่มัดกล้ามปูดปนแทบปริราวกับมันสามารถระเบิดพลังอำนาจมหาศาลออกได้ในพริบตา ส่วนอีกร่างนั้นก็มีหัวเป็นสุกรเช่นกันขนาดร่างกายและดูปานกลางหากทว่ากลับมีผิวค่อนข้างขาว หากมองให้ดีจะพบว่า มีปานสายฟ้าสีม่วงปรากฏอยู่บริเวณหว่างคิ้ว และหากจับจ้องมองไปยังปานสายฟ้าดังกล่าว จะพบว่าบริเวณปานสายฟ้านั้นกลับมีประกายแสงสีม่วงเรืองสว่างขึ้นมาเป็นระยะระยะ ราวกับมีเส้นสายอัศนีแลบลั่นอยู่ตลอดเวลา และปีศาจตัวเป็นคนหัวเป็นสุกรผู้มีปานสายฟ้าที่หว่างคิ้วตนนี้ก็คือหนึ่งในสามผู้นำเผ่าปีศาจสุกรผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสายฟ้า จุดสังเกตอีกอย่างของผู้นำเผ่าปีศาจสุกรก็คือในมือมันถือไว้ด้วยไม้เท้าหนึ่งไม่ทราบทำมาจากวัสดุอะไรแต่ตัวไม้เท้ากลับโปร่งใสคล้ายแก้วผลึก ร่างสุดท้ายที่มาถึงมันช่างอ้วนท้วมนักใบหูยังใหญ่โตราวใบบัวหากแต่สองตากลับเล็กหยี ลักษณะของมันหากเทียบกับสองผู้นำก่อนหน้าจัดว่าค่อนข้างปกติแลเหมือนปีศาจสุกรทั่วๆไป หากแต่มันก็คือผู้นำคนสุดท้าย ในบรรดาสามผู้นำของเผ่าปีศาจสุกรผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสีชาติ โดยปกติแล้วผู้นำปีศาจสุกรทั้งสามจะอาศัยอยู่ในเขตของตัวเองไม่ก้าวก่ายกันและกัน ทว่าตอนนี้พวกมันกลับมารวมตัวกันอย่างหาดูได้ยาก ยิ่งไปกว่านั้นสีหน้าของพวกมันแต่ละตนยามนี้ช่างอัปลักษณ์ปั้นยากนัก ที่แท้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ถึงทำให้พวกมันเป็นแบบนี้ได้ เจ้าเองก็ทราบแล้วหรือ เมื่อสามผู้นำปีศาจสุกรมารวมตัวกันก็เป็นผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทมิลกกล่าวขึ้นตนแรกเสียงมันยังดังปานระฆังฟ้าร้อง ข้าเองก็มีไข่มุกวิญญาณพวกมันเก็บไว้เช่นกัน หากมีอันใดเกิดขึ้นกับพวกมันขอเพียงข้ามิได้ปิดด่านบ่มเพาะอยู่ย่อมรับทราบได้ทันที ข้าเองก็อยากมาสอบถามเจ้าเรื่องนี้ ผู้นำเผ่าปีศาจสายฟ้ากล่าวยังยกมือขึ้นมาหักนิ้วดังกรอบแกรบปานสายฟ้าที่หว่างคิ้วยิ่งมายิ่งส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆและดูคล้ายมันเดือดดาลไม่น้อย บัดซบสิ้นดีท่านผู้เฒ่าอาวุโสอุตส่าห์วางใจมอบพวกมันทั้งสามไว้ให้พวกเราดูแลถึงแม้ท่านผู้เฒ่าจะไม่ให้พวกเราไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับพวกมันด้วยไม่อยากให้ขัดขวางการเติบโต แต่ก็ยังฝากฝังให้พวกเราคอยดูแลความปลอดภัยของพวกมัน แต่มิคิดเลยพวกมันที่ปลอดภัยราบรื่นมาตลอดในดินแดนในประเทศกลับมาเกิดเรื่องขึ้นที่นี่ได้ ผู้นำปีศาจสุกรสีชาติกล่าวถึงจุดนี้น้ำเสียงก็กลายเป็นเยียบเย็นข้าละอยากรู้นักว่าเป็นตัวบัดซบจากที่ใดถึงได้หาญกล้าบุกมาฆ่าหลานทั้งสามของท่านผู้เฒ่าอาวุโส กล่าวจบคำผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสีชาติก็เริ่มเคลื่อนไหว มันยกมือขวาขึ้นความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนปรากฏพลังไร้สภาพขุมหนึ่งกำจายออกมา พร้อมกับที่พลังไร้สภาพเอ่อล้นออกมาบิดเบือนในบรรยากาศในมือของมันยังปรากฏเศษซากวัตถุแตกอยู่ มองดูให้ดีไม่ใช่นั่นเป็นเศษไข่มุกวิญญาณหรือไร ยิ่งไปกว่านั้นหากดูจากจำนวนเศษซากแล้วสมควรเป็นไข่มุกวิญญาณมากกว่าหนึ่งลูก ข้าจัดการเอง ผู้นำเผ่าปีศาจสายฟ้ากล่าวก่อนจะยกไม้เท้าผลึกแก้วขึ้นมาโบก ทันใดนั้นปรากฏอัศนีสีม่วงสายหนึ่งพุ่งวาบออกจากหัวไม้เท้ายิงจี้ไปยังรูปปั้นบรรพบุรุษเบื้องล่าง ทันใดนั้นรูปปั้นใหญ่โตก็เริ่มเรืองแสงสีม่วงขึ้นมาไม่นานแสงสีม่วงจากทั้งร่างก็คล้ายจะไปบรรจบที่ดวงตา ก่อนที่สองตาของรูปปั้นจะยิงลำแสงสีม่วงเข้มสายหนึ่งขึ้นมาฉับไว วูม วูม เมื่อลำแสงสีม่วงสองสายจากดวงตาของรูปปั้นสาดมาถูกเศษไข่มุกวิญญาณเศษไข่มุกทั้งหลายก็เรืองแสงสว่างวาบ ต่อมาปรากฏม่านพลังคล้ายกระจกขึ้นกลางหาวเบื้องหน้าสายตาของผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทั้งสามและฉากเรื่องราวในนั้นทำให้แววตาของพวกมันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉากที่ว่าก็คือภาพเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างต้วนหลิงเทียนกับสามนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าปีศาจสุกร วิธีการดังกล่าวมองไปยังคล้ายรูปแบบการทำงานของยันกระจกเงาสะท้อนลักษณ์ของมนุษย์อยู่บ้างหากแต่ที่ปีศาจสุกรสามารถกระทำเช่นนี้ได้เนื่องเพราะอาศัยอาคมโบราณหนึ่ง และอาคมโบราณที่ว่าก็ถูกสลักจารึกเอาไว้ในรูปปั้นของบรรพบุรุษ สารเลวนี่เป็นเผ่าปีศาจมนุษย์ หลังได้เห็นว่าร่างผู้ที่ต่อสู้กับสามนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าปีศาจสุกรเป็นใครบรรดาผู้นำเผ่าปีศาจสุกรก็เดือดดาลนักลูกตาของพวกมันทั้งสามแทบจะพ่นลำแสงความร้อนออกมาได้ สารเลว ไอ้พวกเผ่าปีศาจมนุษย์นอกคอกมันกล้าบุกรุกเข้ามาถิ่นพวกเราหรือ เรื่องนี้พวกเราต้องไปขอคำอธิบายจากพวกมัน เรียกว่าหลังได้เห็นร่างต้วนหลิงเทียนสามผู้นำก็มีโมโหหนักด้วยรู้สึกเสมือนถูกหยามหมิ่นลูบคมตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เผ่าปีศาจสุกรของพวกมันมีใครหาญกล้าบุกมาก่อเรื่องงอแบบนี้ ไม่สิจากพลังของมันมิน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเด็กน้อยทั้งสามนั่นได้หรือเป็นมันล่อหลานแฝดของท่านผู้เฒ่าอาวุโสออกไปก่อนที่พวกมันจะถูกพวกเผ่าปีศาจมนุษย์ที่ดักซุ่มอยู่ฆ่ากัน ฉากเรื่องราวในม่านแสงกลางหาวเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนนี้ทั้งหมดก็ได้เห็นฉากที่ต้วนหลิงเทียนกำลังหลบหนีสามปีศาจสุกรไม่หยุดพานให้ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทมิฬขมวดคิ้วกล่าวออกด้วยความสงสัย และในขณะที่อีกสองผู้นำก็กำลังสงสัยในเรื่องราวดังกล่าวเหมือนกันนั่นเอง ฉากเรื่องราวในม่านแสงก็บังเกิดความเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ต้นหลิงเทียนเร่งเร้าพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดในร่างให้ทัดเทียมกับเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนแล้วก็ไม่อาจฝ่าม่านพลังป้องกันของสามแฝดได้ นี่มันอะไรกันหรือตอนแรกเป็นมันปกปิดพลังเอาไว้ เรื่องที่เกิดขึ้นย่อมทำให้สามผู้นำเผ่าปีศาจสุกรไม่เข้าใจจริงๆไม่ มันมิได้ปกปิดพลังเอาไว้ แต่สมควรเป็นมันถ่วงเวลาเพื่อใช้เวทพลังสนับสนุนยกระดับพลังเซียนต้นกำเนิดในร่าง เจ้าเห็นหรือไม่ตั้งแต่แรกมันไม่ได้คิดปะทะแตกหักอันใดเพียงบินหนีไปหนีมา มันสมควรใช้เวทพลังสนับสนุนจริงๆหากแต่เวทพลังของมันจำต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าจะเร่งเร้าพลังได้ถึงขีดสุด จากความเร็วก่อนที่มันจะหยุดร่างพลังเซียนต้นกำเนิดในร่างของมันตอนนี้สมควรไม่ได้ไปกว่าพลังเซียนต้นกำเนิดของเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยน ไม่นานผู้ปีศาจสุกรทั้งก็หารือกันด้วยเพราะตระหนักได้ถึงเรื่องนี้ หลังจากพบเรื่องนี้พวกมันก็อดไม่ได้ที่จะผงะพูดอะไรไม่ออกไปพักหนึ่งในโลกกลับมีเวทพลังสนับสนุนยอดเยี่ยมเช่นนี้ด้วยหรือ เรื่องเวทพลังนั่นยังมิใช่ประเด็นประเด็นคือในเผ่าปีศาจมนุษย์ปรากฏตัวตนเช่นตัวบัดซบนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด แม้มันจะใช้เวทพลังสนับสนุนแต่พลังที่มันเผยออกยามนี้ก็ไม่ได้ต่างใดไปจากเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนทั่วๆไป แต่ก็เท่านั้นอาศัยเพียงระดับพลังเท่านี้ไม่ควรฆ่าหลานท่านผู้เฒ่าอาวุโสทั้งสามได้ พวกเจ้าต้องทราบด้วยว่าม่านพลังป้องกันสามประสานของพวกเด็กน้อยนี่ กระทั่งพวกเราเองก็มีอาจทำลายได้ในเวลาอันสั้น มิผิดเด็กน้อยทั้งสามสมควรนั่นสมควรปลอดภัยใต้ม่านพลังนั่น จนกระทั่งผลของเวทพลังสนับสนุนตัวบัดซบนั่นหมดเวลา ในขณะที่ผู้นำเผ่าปีศาจทั้งสามกำลังสงสัยฉากเรื่องราวก็บังเกิดความเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง สุดท้ายพวกมันก็ได้รู้ ว่าไฉนหลานแฝดสามของผู้เฒ่าอาวุโสของพวกมันถึงได้ตายตก แต่ตราผนึกมารนั่นมันยอดศาสตราเซียนตราผนึกมารงั้นเหรอ บ้าน่า ตราผนึกมารไปอยู่ในมือเผ่าปีศาจมนุษย์ได้อย่างไรแล้วไฉนมันถึงใช้ได้เล่าต่อให้มันมิได้มีสายเลือดปีศาจแต่ก็มิใช่มันบ่มเพาะด้วยเคล็ดวิชามารหรือไร พลังในร่างผู้ฝึกมารก็ไม่ต่างใดจากปีศาจอย่างพวกเราแล้วไฉนมันใช้ตราผนึกมารได้เล่า ข้าว่าพวกเราผิดกันตั้งแต่แรก เจ้านั่นมันมิใช่คนของเผ่าปีศาจมนุษย์ แต่มันเป็นมนุษย์ยังสมควรเป็นยอดฝีมือของดินแดนเซียนแห่งนี้ มนุษย์ใช่แล้ว มันต้องเป็นมนุษย์ มันต้องเป็นมนุษย์ เมื่อเห็นปีศาจสุกรแฝดสามเผชิญหน้ากับตราผนึกมารจนสุดท้ายได้เห็นฉากตราผนึกมารสังหารทั้งสามในชั่วพริบตาลูกตาของผู้นำเผ่าปีศาจทั้งสาม ก็หดเล็กลง ตัวตนระดับผู้นำของเผ่าปีศาจสุกรทั้งสามย่อมรู้จักยอดศาสตราเซียนดาวข่มเผ่าปีศาจอย่างตราผนึกมารเป็นอย่างดี บางทีตอนนี้กว่า9ส่วนของเผ่าปีศาจยังเชื่อว่า ตราผนึกมารนั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ของมนุษย์เมื่อหมื่นปีก่อน แต่พวกมันนั้นรู้เรื่องราวทั้งหมดดีกระทั่งยังมั่นใจได้เต็ม10ส่วน ว่าตราผนึกมารนั้นหาได้เป็นยอดศาสตราเซียนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ของมนุษย์ไม่ สาเหตุเป็นเพราะในช่วงปลายยุคมนุษย์ปีศาจตราผนึกมารก็ได้ปรากฏขึ้นพร้อมพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ มันได้เข่นฆ่าสังหารเผ่าพันธุ์ปีศาจไปเป็นจำนวนมากที่ตายยังเป็นเหล่ายอดฝีมือของเผ่าปีศาจอีกด้วย เหล่าปีศาจที่มีพลังฝึกปรืออ่อนด้อยกว่าหรือทัดเทียมกับผู้ใช้ตราผนึกมารนั้นเรียกว่าถูกฆ่าตายแทบจะในทันทีส่วนผู้ที่มีพลังฝึกปรือกล้าแข็งกว่าก็ถูกสะกดพลังไว้หลายส่วน เรื่องนี้กระทั่งในหมู่ปีศาจเองก็มีน้อยตนนักที่จะล่วงรู้เพราะเรื่องราวมันล่วงเลยไปนับแสนปีแล้ว ผู้รู้ส่วนใหญ่ก็เป็นชนชั้นยอดฝีมือที่ตกตายไปด้วยพลังของตราผนึกมารทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามเผ่าปีศาจสุกรของพวกมันได้รับทราบเรื่องราวดังกล่าวสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นบรรพชนของพวกมันที่ได้เห็นตราผนึกมารในสมัยนั้นกับตา ปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ของพวกมนุษย์ก็แค่ผู้ที่มีอาจบรรลุได้ถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนอาศัยมันยังจะมีปัญญาสร้างตราผนึกมารที่มีพลังอำนาจมหาศาล ถึงขั้นสะกดสังหารได้กระทั่งปีศาจขอบเขตครึ่งเก้าเซียนตำตะได้อย่างไร ทุกคราที่ได้ยินผู้คนกล่าวว่าตราผนึกมารคือยอดศาสตราเซียนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของปรมาจารย์จารึกเซซียนระดับสวรรค์ของพวกมนุษย์ ข้าละอยากจะหัวเราะให้ฟันหลุดนัก ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทั้งสามกล่าวค่อนแคะในวาจายังไม่ขาดการดูแคลน อย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้เกี่ยวพันถึงความลับที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของเผ่าปีศาจสุกรพวกมันย่อมไม่กล้าเผยแพร่ออกไปโดยง่าย ถึงแม้ว่าความลับนี้เผยแพร่ออกไปก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อเผ่าพันธุ์ปีศาจสุกรแต่ความลับย่อมเป็นความลับเรื่องที่บรรพบุรุษฝากฝังไว้ไหนเลยพวกมันจะนำไปเผยแพร่ง่ายๆได้ ในแง่หนึ่งตราผนึกมาร ยังถือว่ายังมีพลังอำนาจเหนือกว่ายอดศาสตราเซียนอันดับหนึ่งของแดนเซียนแห่งนี้เสียอีกหรือที่เรียกว่ายอดศาสตราเซียนที่สมควรเป็นฝีมือของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์ของเจ้าพวกมนุษย์นั่น นี่คือการคาดเดาของสามผู้นำเผ่าปีศาจสุกร อย่างไรก็ตามพวกมันก็ไม่ได้รู้เลย แม้จะเป็นยอดศาสตราเซียนที่เหลือทั้ง9ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์คนนั้นทั้งหมด ยอดศาสตราเซียนอย่างกระบี่เก้าสวรรค์นั้นกลับเป็นผลงานของเซียนกระบี่ฟงชิงหยาง และเหตุผลเดียวที่ปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสวรรค์คนนั้นสามารถสร้างยอดศาสตราอีก8ชิ้นที่เหลือได้ล้วนเป็นเพราะบังเกิดความรู้แจ้งหลังได้ศึกษากระบี่เก้าสวรรค์ ตราผนึกมารสามารถช่วยให้มนุษย์ได้รับมรดกที่เหลืออยู่ในนั้นจนกลายเป็นผู้ฝึกมารได้อย่างไรก็ตามเผ่าปีศาจและผู้ฝึกมารมิอาจใช้มันได้โดยตรง เห็นชัดว่าผู้นำของเผ่าปีศาจสุกรทั้งสามต่างคุ้นเคยกับตราผนึกมารเป็นอย่างดี ทำให้เป็นธรรมดาที่พวกมันจะรู้ได้ทันทีว่าชายหนุ่มชุดม่วงที่ปรากฏในม่านแสงเบื้องหน้าไม่มีทางเป็นผู้ฝึกมาร ของเผ่าปีศาจมนุษย์ที่ได้รับมรดกเคล็ดฝึกมารโบราณในตราผนึกมารนั่น เพราะมันเป็นไปไม่ได้ อีกทั้งพวกมันยังรู้ดีว่าก่อนที่เผ่าพันธุ์ปีศาจจะออกจากแดนเนรเทศและบุกมายังภูมิภาคเบื้องล่างดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้ตราผนึกมารได้ปรากฏอยู่ที่นี่แต่แรก เช่นนั้นมีประการเดียวที่สามารถเป็นไปได้ ชายหนุ่มชุดม่วงในม่านแสงเบื้องหน้าคือยอดฝีมือของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฟู่ คล้ายมีสายลมแรงหอบหนึ่งพัดกันโชกผ่านมาม่านแสงเบื้องหน้าผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทั้งสามก็ได้สลายหายไปหลังจากที่ฝาแฝดทั้งสามถูกตราผนึกมารฆ่าตาย มิใช่กล่าวกันว่าดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองภูมิภาคและเหล่าผู้ฝึกตนที่พลังฝึกเปลือกว่าขอบเขตเซียนนภาได้พากันไปอยู่ภูมิภาคเบื้องบนหมดสิ้นแล้วว่าหรือไรแล้วไฉนยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ที่ไร้กาจเช่นนี้ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้ กระทั่งมันยังมีตราผนึกมารไว้ในครอบครองเช่นนี้ ขณะที่ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทมิฬกล่าวเรื่องนี้ออกมาสีหน้าของมันก็อัปลักษณ์ปั้นยากนัก มันมิใช่ยอดฝีมือแค่คนเดียวในภูมิภาคเบื้องล่าง เห็นว่ายามทัพหน้าของเผ่าปีศาจมนุษย์บุกไปยึดพื้นที่ของตำหนักเมคาครามขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเบื้องล่าง พวกมันก็บาดเจ็บล้มตายไปกว่าครึ่ง ข้าได้ยินมาว่ายามนั้นพวกมันได้เผชิญหน้ากับยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ของพวกมนุษย์สองคน ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสายฟ้ากล่าว นอกเหนือจากสองยอดฝีมือของตำหนักเมคาครามแล้ว เมื่อมินานมานี้ยังมีข่าวเรื่องมารกระบี่คลั่งทางตอนเหนือของภูมิภาคเบื้องล่างดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอีกคน เจ้านั่นมันฆ่าได้กระทั่งยอดฝีมือปีศาจขอบเขตเซียนสวนสวรรค์8เปลี่ยน ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสีชาติกล่าวเสียงหนัก อีกทั้งมันกระบี่คลั่งนั่นว่ากันว่าในมือของมันถือไว้ด้วย1 ใน 10ยอดศาสตราเซียนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ากระบี่ไร้ลักษณ์ เรื่องมันกระบี่คลั่งที่เจ้าว่าข้างเองก็ได้ยินมาเช่นกัน ว่ากันว่ายามมันมีสติครบถ้วนมันเรียกหาตัวเองว่าซูหลี หากแต่ยามสิ้นสติสัมปชัญญะมันมักเข่นฆ่าทุกสรรพชีวิตที่อยู่ในสายตาโดยมิสนว่าเป็นผู้ใด ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสายฟ้ากล่าวเสริม มารกระบี่คลั่งซูหลีนั่น พลังฝีมือยังไร้กาจยิ่งกว่ายอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ทั้งสองของตำหนักเมคาครามเสียอีก ข้าเดาว่าพลังฝึกปรือของมารกระบี่คลั่งซูหลีผู้นั้นสมควรบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์9เปลี่ยน ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรมินกล่าวเสริมพลางพยักหน้าเห็นด้วย หลังผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสีชาติกับผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสายฟ้าได้ยินต่างก็พยักหน้ารับเช่นกัน อย่างไรก็ตามที่น่ากังวลที่สุดยามนี้ ก็คือสารเลวน้อยในชุดสีม่วงที่พวกเราเพิ่งเห็นในม่านแสงนั่น บางทีพลังฝีมือของมันอาจจะไม่ได้เหนือกว่ามารกระบี่คลั่งซูหลี่แต่ทว่าอย่างไรในมือมันก็มีตราผนึกมาร ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสายฟ้ากล่าวออกด้วยน้ำเสียงหนักอึ้งและตราผนึกมาร พวกเราก็รู้ดีว่ามีพลังอำนาจสะกดปีศาจเพียงใดอย่าว่าแต่หลานแฝดของท่านผู้เฒ่าอาวุโสทั้งสามเลยกระทั่งให้เป็นพวกเราทั้งสามก็ไม่แน่ว่าจะจัดการสารเลวน้อยชุดม่วงนั่นได้ มิผิด ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรสีชาติกล่าวพลางทอดถอนใจเดิมทีพวกเราสมควรเร่งรุดไปเก็บศพพวกมันแท้ๆแต่เนื่องเพราะกลัวเจอเจ้าสารเลวน้อยชุดม่วงนั่น พวกเราก็ไม่กล้าไป ถึงแม้ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทมิฬจะไม่ได้กล่าวอะไรออกมา แต่จากสีหน้ามืดมนของมันทั้งแววตาที่สั่นไหวก็เห็นได้ชัดว่ากลัวชายหนุ่มในชุดม่วงนั่นเช่นกัน อย่างไรก็ตามทั้งสามผู้นำของเผ่าปีศาจสุกรยังไม่ทราบ ตราผนึกมารอันยิ่งใหญ่แสนร้ายกาจที่พวกมันกลัว ตอนนี้เป็นเพียงตราผนึกมารที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้นแล้วตราผนึกมารไม่สมประกอบจะมีพลังอำนาจเข่นฆ่าพวกมันได้หรือ อย่างไรก็ตามแม้พวกมันจะรู้แต่ก็ยังไม่กล้าเสี่ยงอยู่ดี เพราะสุดท้ายแล้วยามตราผนึกมารสมบูรณ์ในยุคมนุษย์ปีศาจนั้นมันทรงพลังอำนาจถึงขั้นฆ่าปีศาจขอบเขตครึ่งก้าวเซียนต่ำๆมาแล้ว ต้วนหลิงเทียนตอนนี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย ว่าตอนนี้ผู้นำทั้งสามของเผ่าปีศาจสุกรได้ยืนยันแน่ชัดแล้วถึงการคงอยู่ของเขาทั้งยังรู้อีกด้วยว่าเขาเป็นมนุษย์ กล่าวไปเขาก็ได้รอดพ้นอันตรายอย่างไม่รู้ตัว เพราะถ้าหากสามผู้นำเผ่าปีศาจสุกรที่ต่างบรรลุถึงเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนผนึกกำลังกันขึ้นมา เขาเองก็ไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยว่าจะสามารถใช้ตราผนึกมารที่ไม่สมบูรณ์นี่จัดการพวกมันทั้งสามได้ ก็ดีไปหากเขาสามารถใช้ฆ่าพวกมันได้หากไม่ได้เขาได้ตายเองแน่ ในขณะที่ผู้นำเผ่าปีศาจสุกรทั้งสาม ได้ตระหนักถึงการตายของแฝดสามที่ต้วนหลิงเทียนเข็นฆ่าไปและพวกมันมารวมตัวกันที่รูปปั้นบรรพบุรุษเพื่อหมายชมดูว่าเกิดเรื่องราวใดขึ้น กระทั่งหลังได้เห็นภาพสะท้อนในม่านแสงว่าต้วนหลิงเทียนเป็นคนฆ่ารวมทั้งลงมืออย่างไรจนต่างพากันหวาดกลัวและทอดถอนใจนั้น ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนเพิ่งต้านทานอัศนีทานสวรรค์สายที่4แล้วเสร็จ หลังจากอัศนีลงทันสายที่4ฟาดผ่าลงมาแล้วไม่นานอัศนีลงทันสายที่5ก็ตามมา เปรียงงง พร้อมกันกับที่เสียงสนั่นลั่นดังก้องฟ้าอัศนีทวันสายที่5ก็ฟาดผ่าลงมาอย่างเกรี้ยวกราดเพ่งเล็งทำลายไปทางต้วนหลิงเทียนหมายฟาดผ่าให้ต้วนหลิงเทียนกลับกลายเป็นซากกระดูกผุๆอัศนีทันสายที่5นั้นพลังอำนาจของมัน เรียกว่าทัดเทียมได้กับตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนทั่วไปลงมือเต็มกำลัง ทำให้แม้แต่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่กล้าประมาท เขายังระมัดระวังยิ่งกว่าตอนปะทะกับสามนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าปีศาจสุกรเสียอีก แควกเปรียเปรีย ทันใดนั้นร่างกายต้วนหลิงเทียนก็ขยายใหญ่ขึ้นเสื้อที่สวมใส่กลับกลายเป็นปริฉีก เผยแผงอกเปลือยเปล่าอันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อสมบูรณ์แบบทั้งยังปรากฏเกล็ดแกร่งเรียงรายเป็นทิวรูปลักษณ์กลับกลายเป็นครึ่งคนครึ่งมังกร ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้แปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บเรียบร้อย หลังจากแปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บแล้วความแข็งแกร่งทางกายภาพไม่เว้นพลังป้องกันของต้วนหลิงเทียนก็ไม่เหมือนก่อนหน้าสืบไป แน่นอนว่าแม้จะไม่เหมือนก่อนหน้าแต่ก็ไม่ได้เพิ่มพูนขึ้นมาจนเหลือเชื่อเกินจริง อย่างน้อยๆต้วนหลิงเทียนก็ไม่กล้าพูดออกมาได้เต็มปากว่าหากก่อนหน้านี้ยามเผชิญหน้ากับม่านพลังป้องกันสามประสานของปีศาจสุกรแฝดสามถ้าอาศัยร่างนักรบมังกรเก้ากรงเล็บเขาจะทำลายม่านพลังของพวกมันได้ และที่ก่อนหน้าไฉนต้วนหลิงเทียนไม่แปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บนั้นเพราะเขาตระหนักได้แต่แรกแล้วว่าต่อให้แปลงกายไปก็มิอาจทำลายม่านพลังป้องกันของพวกมันได้ในเวลาอันสั้นอยู่ดี ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่คิดแปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บ แน่นอนว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเขามียอดศาสตราเซียนอย่างตราผนึกมารในครอบครองและนั่นเป็นตัวช่วยอันประเสริฐที่สุด หากเขาไม่มียอดศาสตราเซียนอย่างตราผนึกมารให้ใช้บางทีเขาอาจจะแปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บเพื่อทำลายม่านพลังสามประสานนั่นไปแล้ว แต่ในเมื่อมียอดศาสตราเซียนที่จัดการเรื่องราวได้เร็วไวอย่างตราผนึกมารเช่นนั้นเขาก็คร้านจะเสียเวลาและเปลืองแรงฆ่าพวกมัน ไม่สำคัญว่าอัศนีทวันไปจะรุนแรงขนาดไหนก่อนอื่นเลยข้าต้องทานรับอัศนีลงทันสายที่5นี้เอาไว้ให้ได้ก่อน หลังจากแปลงร่างเป็นนักรบมังกรเก้ากรงเล็บแล้วต้วนหลิงเทียนก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆสลัดความฟุ้งซ่านในใจทิ้ง ทันใดนั้นปีกเพลิงคู่ขึงกลางหลังก็สะบัดโบกไปด้านหน้า ปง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  พร้อมเสียงดังสนั่นปานฟ้าลั่นร่างต้นหลิงเทียนได้วูบถอยออกไปด้วยความเร็วสูง ขณะเดียวกันกระบี่พันอาคมเซียนในมือถูกกระชับแน่นพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดทั่วร่างถูกเร่งเร้าใช้ออกด้วยเวทพลังเซียนอมตะข้ามภพผสานเคล็ดกระบี่อยู่ที่ใจขอบเขตที่3ของยอดใจกระบี่ออกไปเต็มกำลัง ฟัฟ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  ปรากฏลำแสงกระบี่เรียงรายออกไปเป็นแถวยามนี้นอกจากพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดที่โคจรใช้ออกเต็มกำลัง ยังมีพลังดิบเถื่อนจากร่างนักรบมังกรเก้ากรงเล็บ นี่เป็นการลงมือสุดกำลังเท่าที่ต้วนหลิงเทียนจะสามารถใช้ออกได้ ทำลาย เมื่อกระบี่จากเวทพลังเซียนอมตะข้ามภพถูกทำลายไปเล่มแล้วเล่มเล่าจนในที่สุดก็เหลือเพียงกระบี่พันอาคมเซียนเล่มจริงสองตาต้วนหลิงเทียนก็เผยประกายเยียบเย็นตะโกนออกมาเสียงดังลั่นปานระเบิด